มาตอบคำถามมาตอบข้อความอันแฟนคลับก่อนแฟนคลับรักแฟนคลับหลง <laughs> เขียนข้อความมาหา ชีวิตคู่ก็มีสามีที่ดีแล้วเวลาทำคอนเทนต์กรุณาให้เกียรติสามีบ้าง ไม่ใช่พูดจาทำหูตาแหกใส่คนดู <laughs> กินอาหารมุมมามทำท่าทางตะกักตะกาม พอโดนวิจารณ์ก็ด่าเขา จะเอาแต่คำชม เยินยออย่างเดียวอย่างน้อยก็ไว้หน้าสามีและลูกสาวด้วยนะจ๊ะอย่าให้คนเขาดูถูก ดูถูกดีกว่าดูผิดนะจ๊ะเธอบอกว่าเลยสมัยแต่อันชีตอบเป็นไงจำไม่ได้หรอมันเขียนมาเง่าเขียนมาเง่าโคตรพ่อโคตรแม่มึงแก <laughs> มึงก็สิไม่ยุ่งไม่ยากอย่างนั้นกูละอืมกูมีคู่ครองที่ดีเพราะว่าวาสนาหีกูดีเออผัวรักผัวหลง บ่ ผัวรักผัวหลงมันเป็นคอนเทนต์ของกูมึงสิมายุ่งไม่ยากอย่างมึงเห็นได้คือกูบ่ แม่นบ่ ผัวกูกับลูกกูยังบ่ว่าเลยนี่บ่ แล้วมึงเป็นผู้ใดมึงคือบ่ว่ากูหึ เธอมึงแน่จริงมึงเฮ็ดให้ได้คือกูก่อนมึงหาผัวให้ได้เป็นผู้จัดการที่ธนาคารมีเงินร้อยล้านพันล้านคือผัวกูก่อนเออ คันมึงเก่งอีหลีน่ะมึงเฮ็ดให้ได้ได้คือกูแล้วก็มาทำคลิปคือกูเนี่ยทำคลิปกินกินโชว์ทำคลิปเป็นด่าโชว์เนี่ยให้มีคนติดตามมันล้านสองล้านเนี่ยให้มึงเฮ็ดได้คือกูก่อนมึงจังมาวิจารณ์กูอีนอแตก อีติงแตกมาทำงาน อีหมดสภาพภาพอีบ่มีประโยชน์ อีบ่มีประโยชน์ <laughs> เนาะอืมทำหูทำตาแหกใส่คนดูเนาะมันหนักหัวสมองมึงจิ มันตาของกูเป็นจังสี่หน้าตาของกูมันเป็นจังสี่กูเฮ็ดจังไหนเรียงของกูตัวหึ เนี่ยเนี่ยกูเฮ็ดจังไหนเรียงของกูตัวเนี่ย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 มึงบ่มักมึงโกงกัดแตกมึงตายที่ล่ะกูก็บ่ว่าเลยล่ะโทรศัพท์อยู่ในมือมึงมึงบ่มักมึงก็กดหนีกดผ่านที่นั่นจบอีโง่ อีบ้านมึงมีปองอีปึก บ่อีปึกอีบ่เลยสมันแตน <laughs> กินอาหารมุมมามทำท่าตากะกะตะกาม มันก็เลี้ยงกูเป็นคอนเทนต์ของกูกูกินแดกอะไรก็เลี้ยงของกูมันเป็นอาหารของกูกูบ่ได้ไปขอมึงแดกกูบ่ได้ของมึงมาแดกมึงบ่ได้ซื้อให้กูแดกคนที่ซื้อให้กูแดกคือผัวของกู เออผัวของกูซื้อมาให้กูแดกโชว์กูก็แดกโชว์ผัวของกูสนับสนุนลูกกูสนับสนุนลูกผัวกูยังบ่ได้เลยกูสิแดกแบบไหน แต่ว่าเวลากูออกไปกินข้างนอกกับลูกกับผัวกูก็มีมารยาทกว่ามึงเอ้ยกูก็มีมารยาทเป็นสมบัติผู้ดีถึงกูสิเกิดมาจากกูที่จนเป็นกะหรี่มาก่อนกูยังได้ผัวเป็นผู้จัดการธนาคารเลยมึงเห็นได้คือกูบ่ กูละงึดละง่อยมึงขี้อิจฉากูติมึงดีซ้ำไหนกูอยู่ทุ่งลาเวนเดอร์บ่มีสีแดงอืมเป็นหนี้เขามึงไปใส่เขายัง นี่อีนอแตกอีปึก อีบ่มีสมองอีมีหัวไปใส่ผมอย่างเดียว เฮ้ยมึงอย่าให้กูได้ด่าเด้อกูด่านี่นะอืมมึงแตกสวดได้เด้อกูได้ด่านี่สิบอกให้ว่าพอโดนเขาวิจารณ์หน่อยก็ด่าเขาเอ้ากูบ่ได้เฮ็ดหยังผิดมึงมาด่ากูมึงมาวิจารณ์กูกูก็ด่ามึงกลับแล้วเนาะขนาดกูบ่ได้ด่ามึงกูบ่ฮู้จักมึงมึงเข้ามาเบิ่งกูมึงมามักกูมึงก็ยังมาด่ากู กูบ่ได้ฮู้จักมึงได้นั่น มึงมาด่ากูกูก็ด่ากลับแล้วเนาะ เฮ้ยอีโคตรพ่อโคตรแม่บ่สั่งสอนผู้ละคนมาด่าทำไมด่าถึงโคตรเก่าก็โคตรเหงามันบ่ดีคันโคตรเหงามันดีมันสิมาด่าคนติ นั่นบ่มึงบ่อยากให้กูด่ามึงก็ยังมาว่ากูติล่ะ แม่นบ่ กูบ่งึดได้ล่ะ กูงึดตั้งแต่ลูกกับผัวกูซุมื้อนี่อู้ลูกกับผัวกูฮักแพงกูค่ะ บ่ตามใจกูทุกอย่างกูสิเฮ็ดหยังเขาก็บ่ด่ากูเพราะว่ากูบ่ได้เฮ็ดหยังอันเรื่องที่บ่ดี กูบ่ได้ไปด่าไผก่อนถ้ามึงมาด่ากูกูก็ด่ามึงคือกันล่ะแม่นบ่ล่ะกูสิด่าให้มึงแบบว่าลืมบ้านเลขที่เลยล่ะ อือ อีสลิดดก อีง่าวซึ่งตึงอีวอก อีผีซึง อีบ่มีความกึด เนาะ <laughs> จะเอาแต่คำยกยออย่างเดียวอย่างน้อยก็ไว้หน้าสามีและลูกด้วยนะจ๊ะอย่าให้คนเขาดูถูก ห่วยดูถูกดีกว่าดูผิดดูถูกกับซ้ำหัวปอดนั่นแหละเนาะว่ากูมีบ้านหลังใหญ่ อืมกูมีเงินใส่กูมีผัวดีกูมีลูกดีเออดูถูกกับซ้ำหัวปอดมันแหละเนาะกูสิไปงืดหัวปอดมันตีล่ะผู้ใดสิดูถูกกูอะเออดูถูกดีกว่าดูผิดดูถูกมาเลยดูถูกมาเลยกูบ่งึดกูบ่งึดเห็นบ่เพราะว่าหยังบ่เพราะกูบ่ได้ขอเงินมันใส่ กูบ่ได้เป็นหนี้ผู้ใด กูบ่ได้ขอเงินผู้ใดใส่กูใส่เงินแต่ผัว กูใส่แต่เงินผัวกูอย่างเดียวอืมกูเป็นชาวเกาะกูทำงานชาวเกาะมาอยู่ต่างประเทศนี่สิบกว่าปีสิยี่สิบปีแล้ว